อยู่แล้วไม่ต้องกลัว
โกโจยิงฟรี
กูยิงวัดอย่างชิวอ่ะกูบอกเลย
โกโจยิงฟรีโกโจยิงฟรี โดดแล้วโดดแล้ว
น่ากลัวน่ากลัว
ไอ้เจ๊เรื่องอะไรเจ๊
มาดิเธอมาดิ
เพียงแวบเดียวที่ได้เจอ มันทำให้รู้ว่ารักแรกพบเป็นอย่างไร
ขึ้นดิ
โอ้ ใจฉันอยากจะได้เธอ
สวนได้ป่ะเพื่อน
มันเก็บไปคิดไปเพ้อไปฝันไปอย่างไกล โอ้ ฉันคิดถึงตอนเราแต่งงานตอนที่ความรักเราเบ่งบานอยู่กันจนผิวเราย่อนยาน
มาเนี่ย
โอ้ yeah oh yeah อยู่ด้วยกันไปตลอดกาลเป็นเรื่องราวบอกลูกบอกหลานเรื่องราวความรักในตำนาน
เล่นห้าเลยก็ได้นะมา โอ้โหทำไมเลยไม่ตายสัตว์
ไอ้แบงค์เก็บมีดไปนะไอ้แบงค์เก็บมีด
ได้แล้วปะ
กูไม่ได้เก็บ
ไป
ได้แล้วปะได้แล้วปะ
ฮะ
กูก็ไม่ได้เก็บ
ไอ้แบงค์เก็บมีดพ่อมึงอะ
ไอ้แบงค์เก็บไปกูเห็นอยู่
ด่านฟ้ามาดิด่านฟ้าด่านฟ้าด่านฟ้า
ไอ้แบงค์เก็บมีด โอ้ย เก็บมีดที่อะไรอีก
ไม่แบงค์ก็อีกตัว
เช็คได้เช็คได้เพื่อน ไม่ได้เข้าคลังที่อะไร
เฮ้ยกูโดนเนี่ยช่วยกูหน่อย
โดนที่อะไรกูขึ้นไม่ได้เนี่ยมันกดกูเนี่ย
โหลได้แล้วป่ะเมื่อกี้
เอาอยู่ใครคืนนะเว้ยเฮีย
ฮัลโหลได้แล้วป่ะเมื่อกี้
ผมไม่ได้เก็บ
เอาเปล่ามาดิ
ผมก็ไม่ได้เก็บ
มันจะโดนทำไมของต้องของ
มีปืนหาแลกตัวครับ
ปืนอะไรปืนอะไร
ปืนเจ็ดปืนเจ็ด
เหมือนกันผมปืนเจ็ดหาแรกหัวเนี่ย
กูอยากได้บ้องกัญชาน่ะกูขอบ้องหน่อยได้ไหม
ไอ้เหี้ยนี่เล่นคือเซตอะไร
เป็นเก่าเป็นเก่า
111
มีเจ็ดขาพี่
S11 111 ครับ
เสียงเขาบอกให้เสียงมาเลยเหรอ
ใครก็ได้พี่คนในเซิร์ฟนี้มีครับ
โอ้โหเสียงเองมันอย่างเฟี้ยว
สมัครตัวแจกป่ะพี่ผมบอกด้วยมาดิ
เสียงเองมันอย่างเฟี้ยว
พี่สมัครตัวแจกป่ะ
เสียงเองมันอย่างเฟี้ยว
ไม่มีวีอ่ะ
เสียงเองมันอย่างเฟี้ยว
ไม่มีวีกับผมบ้างพี่มาเดี๋ยวผมบอกให้บวก7เรื่อยๆเลย เอากันเด็ก
ได้ผมเป็นตัวแจกได้พี่
ก็วีพี่มีอ่ะผมไม่มีวีไงไม่ไหวพี่ ถ้าจะเล่นก็มาดิ ก็ผมบอกเฉย ก็ไม่รู้ก็หามาเลยพี่ผมชนได้
ไม่มีตัวก็ไม่ต้องขึ้นแล้วพี่
พี่ก็เปลี่ยนตัวไปล่ะไม่มีดาวอ่ะผมชนให้เอามาเด็ก
บอกกูไม่มีคนให้ของมึงไหวไหม
ก็หาดิเพื่อนมึงอ่ะ
อยากเจอไอ้เจ๊กเว้ยอยากโดนเจ๊กลุมเว้ย
ได้เรื่อยๆอ่ะมาดิ
อยากโดนเจ๊กลุมเว้ย อาการเป็นยังไงวะเจ๊ก วะ
เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหมเล่น
เออ เจ๊กขึ้นมาเล่นหน่อยนี้เร็วเพื่อน
ใช่เพลงอะไรวะ
เร็ว เจ็บไปขอโทษเจ็บ เจ็บขึ้นมาเล่นเลยเจ๊ เจ็บโยนว่า อยู่ห้องอยู่ห้องนึงอยู่ห้องนึง
ตอนเราแต่งงานตอนที่ความรักเราเป็นบานอยู่กันจนผิวเราย่อนยานโอ้ยโอ้ยอยู่ด้วยกันไปตลอดกาลเป็นเรื่องราวบอกลูกบอกหลานเรื่องราว
ลั่นมาเพื่อน
ในตำนาน
รับต่อรับต่อรับต่อ
พ่อ
หลังมึงอะหลังมึงอะไอ้หลังมึงอะเอาดิ
กูเก็บได้แค่กระเป๋าไอ้เหี้ย
เออจะไอ้ดับบิวอะ
ไปถอยได้ปะเพื่อน
อยู่ตัวเดียวอยู่ตัวเดียวดิน็อต
วัดทำไมวะโดนอะไรเพื่อนกู
มีปืนเจ็ดหาแลกหัวครับ
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใคร
มีปืนเจ็ดหาแลกหัวครับ
หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟ ครั้งแรก
มาเด้มาเด้มาเพื่อนมา เพื่อนมาเด้มา
จะ
มา
ใจแล้ว
ไม่มีวีไม่มีวีใช่
มีปืนเจ็ดหาแลกหัวครับ
ไม่รู้ เพราะเหตุใดจริง
มีปืนเจ็ดหาแลกหัวครับ
ไม่ว่ากี่ครั้งและกี่คราวรักใครกี่คนก็ปวดร้าว
มีปืนเจ็ดหาแลกหัวครับ
ฉันภาวนากับหมู่ดาวอยากให้มีสักคนที่อยู่ยาว
วันนี้ แป๊บนึง แป๊บนึงไอตัวแดงอ่ะโง่ไอ้เฮีย
ร้องไปผ่านเสียงออโต้จู
มันยังไม่ออกตีเลย ตีแล้ว
เรื่องของมึง
ฉันแค่เคยรักเธอ
วันนี้แม่งผมหมดไปหม้อ600เฮียจะบอก
ฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปแต่ว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายว่าวันนั้นก็คงไม่นาน
ไอเจ็ด
แค่อยู่กับความอ้างว้าง
ผมอุตส่าห์ปิดโคตรสวย เฮ้ยไอ้นุ่นจะตาย
พี่ผมพี่เล่นอยู่
เปลี่ยนเล่นฟีฟ่า
หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายาม
พี่เล่นแต่
แต่มันทำไม่
เนี่ยแดง
ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างใน
จะได้
ทรมาน
ไม่ได้ไงเล่นกันอยู่วันนั้นเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไป
ที่กินตังค์ที่เล่นกันพวกนั้น เออใช่ใช่ที่ยิงเองที่เล่นกินตังค์
โปรเจกต์
แต่วีเฮียแม่งไอ้เฮียเลี้ยวโคตรไวเลยเฮีย ถ้ายิงไม่โดนนี่แม่งโอ้โห
รักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันที
เฮียเอาปะตกตรงเนี้ยแล้วผมไอ้นี่ฮะ
ในทุกทุกที่เศร้ามองอารมณ์รักเอ่ยรัก
โดดโดดโดด
เป็นเช่นไรช่วยบอกฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันนั้นคอย
โอ้น้อง น้องบังพี่
ที่ไม่เป็นจะตายไม่
ฉันแค่เคยรักเธอแต่ว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้
เด็กเฮียบังผมอ่ะ
เสียใจกับทุกสิ่งที่เสีย ไปดูว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตาย
เดี๋ยวคนนี้มีของนะอาจจะเล่น
ว่าวันนั้นก็คงไม่นาน
มีเจ็ดขายพี่
จะได้
อยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี
ไป เฮ้ยมีของ
้
จำไว้ทุนหัวมีผลไม่มีผลมีเจ็ดผมแล้ว
มันพูดอะไรอ่ะ
หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็
มันพูดอะไรอ่ะ
เอาหกครับ
พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไม่
ไม่เอา
มันไม่เล่นแล้วเหรอ
ตอน
เท่าไร
คนเดียวได้
V10 อะได้ทุกตัวเลยมันพูดอย่างเงี้ย
ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมัน
ต้องไม่กลัวมันพี่
มาเด้
ทรมาน
มาเด้
และได้ปล่อยเธอนั้นไป
คนเดียวได้แต่คนเดียว
มาเด้ เอ้ย
ต่อไป
มาเด้ไหน V10 ได้ทุกตัว ใครพูดอ่ะ
กูไม่มีวีสิ
เนี่ย
เปลี่ยนวีป่ะพี่มาดิผมบอก
มาเด้
ไม่เปลี่ยนวีดิ ฮะ
ไหน V10 ได้ทุกตัว
อ๋อไม่ผมบอกอันไหนผมบอกว่าเซิร์ฟเจ็ดผมบอกว่าเซิร์ฟไอ้นั้นนะ S7 นะพี่
ไม่เมื่อกี้มันบอกว่าตอนไม่ตอนหัวเขาแล้วเปลี่ยนตัวไม่ได้ตัวแจกอะไรไม่รู้อะ
ถูกหรือเปล่า ถ้าไม่มีผมให้ทุกตัวมาดิ
อุ้ย
พี่ก็ได้หมดอ่ะ
เติม V มาแล้วมันเอา V ออกไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ก็สมัครเราเลย
ไม่เอา
ไม่เก่งหรอกพี่แต่ว่าถ้าไม่มี
เนี่ย
ฉันแค่เคยรักเธอดูว่าไม่เคยรักเลย
ผมก็ได้
อ่า
ทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้
ไอ้มึงเอ็งรอโดดดิ
เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปดูว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตาย
อ่าผมตก แป๊บนึงเดี๋ยวเข้าหลังฮะ
เฮ้ยมันอยู่ห้องเล็กมันอยู่ห้องเล็ก
ว่าวันนั้นก็คงไม่
โอเคโอเครอแป๊บรอแป๊บ
แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไป
อุ้ย เชี่ยหลังมาด้วย
เดี๋ยวก็ตายถ้ายังดิ้นอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้พวกไอ้น็อตอยู่ชั้นห้าไอ้ดูดาดฟ้านะ
โอเค
หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่
เอ็งพร้อมยัง
อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใครก็ แต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายาม
เอาดิ
แต่มันทำไม่เท่าไรไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทร
อะไรไอ้น็อตจะแตก
โอ้ตัวมันวาร์ปลงอ่ะ
มันตายแล้ว
เกือบตาย
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้
เฮีย เกือบเดี้ยงเกือบเดี้ยง
เกือบเย่งมึงไอ้เหี้ยเลยเหี้ยหลัง
เมื่อกี้แล้วตัวมันไม่วาร์ปลงมันตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันบันไดแดงมันไดแดงมีตัวนึง
ขอเอสวีดีกว่าเซิร์ฟนี้ไม่ได้
ใช่ปะ
มีตัวขึ้นบันไดแดงตัวนึงโล่มันตั้ง ระวังนะระวัง
มีเจ็ดขาย
ไม่มี
ยิง
สี่เพชรเอ้ยมีเจ็ดขายเออสี่เพชรถูกละ
ไม่มีไม่มี
โอ้ยมีสี่เพชรอยากเปลี่ยนตัวกูอยากมีอยากงัดกับมันเลยอ่ะ ไอ้สัตว์ เนี่ยรหัสทุกวีแม่งมีวีหมดเลยเดี๋ยวต้องสมัคร
ไม่ทันจะโป๊กเลย ใจเย็นนะพี่
แล้วก็ไม่มีดาวอีกถูกปะล่ะ
อืม
แล้วก็จะไปเอาเปรียบเรื่องดาวอีก แล้วแม่งถ้าเราเปลี่ยนแม่งบอกหาดาวมาดิ น่าตบปากจัดเลยอ่ะ
เนี่ย V6 ด้านล่าง
เอ้ยเดี๋ยวผมรอชั้นห้าดีกว่าแล้วยังแบบรอโรยแบบแซนด์วิชอ่ะ
เออ
ผมกะมาเจอกับเฮียเลไงวันนี้ ไม่ได้ไม่รู้เจอใครไม่รู้
แล้วเฮียเดย์อยู่ไหนอ่ะ
เฮียเลแม่งไม่รู้ดิแม่งไปไม่รู้เลยเนี่ย เลวัสุดอ่ะ
เฮีย
ครับ
เหมือน มันเหมือนมันจะ
มันอยู่ชั้นห้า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 เนี่ยอยู่ชั้นห้าตอนเนี้ย
ขึ้นชั้นห้าไปแล้ว เฮียหลังหลังหลังเฮียหลังเฮีย
อุ้ย ไอ้นี่ไอออร์แกนเองพยายามล่อเหยื่อได้ป่ะน้องชั้น5เนี่ยพี่รอดูจากนี่แต่ว่ามันเป็นสว่างช่วยเองไหนจะแต่งพูดไปเลยนะ
I'm glad to see your smile ยังแทบไม่อยากให้ใครได้เห็น
ระวังระวังหลังระวังหลัง
เธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจสิ่งที่ฉันเป็น ต่อให้ร้อน
มึงก็โดนยิงก่อนแล้วมึงก็จุกมา
ใจฉันเย็น มากกว่ารอยที่ให้เธอไปนั้นมากกว่าล้านเปอร์เซ็นต์
ไปไหนกูก็เตือนเรื่อยๆ
คิดว่าเธอจะทำน้ำตากระเด็น
มันออกไปแล้วเหรอ
แต่ว่าเรื่องอะไรแบบนี้มัน
มันออกไปแล้วเหรอไอ้นั่นอ่ะ ไม่ไอที่มันไม่มีวีอ่ะ มันอยู่ห้องหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สรุปว่าเรื่องทั้งหมดมัน fake 'cause I don't give a shit now ว่าเรื่องของเราทั้งสองแค่จินตนาการเสมอหัวใจทุกเนประเทศออก I feel so levitate now ไม่คิดว่าเธอจะร้าย
ความที่
ซาตานคงจะคิดว่าผมคนนี้มันไม่ขนาดนั้น
เดี๋ยว
สินายมันควรจะอยู่กับที่ไม่ควรเป็นภาระตอนอยู่กับเธอก็เอาแต่เมาเลยไม่ได้ตามงานรักใครไม่เป็น I got a curse more than
กูนั่งดู stream เฮียดีแม่งไม่ใช่
ตุ๊กตาที่ให้ไปกอดซะเธอเคยกระซิบไปฟังที่หูว่าเธอเป็นของฉัน ตอนอยู่กับเธอมันโลกทั้งใบมันกำลังบอกรักเธออยากให้พูดมีเป็นล้านนี่แค่
ไม่ไหวแล้ว
นะ I pray to God มองไปบนฟ้าก็มีแต่หมอกควันยังคง
ตีมาพี่
เธอมีอะไรจะพูดอีกไหมแค่บอกมาข้อความที่อยากจะมอบไปให้แค่คำว่าบอกลา
เออที่ไหนดีพี่ชาย
ผมเข้าหลังมานะ
พี่ชายพี่ไหน
ตัวไก่ตัวไก่
เฮียมเฮียมันอยู่ชั้นห้า
พี่ไหนดี
แม่งปั๊มยาได้
เดี๋ยวพี่ชาย
เฮียมันอยู่ชั้นห้า
พี่ไหนเออ
ตาย
พี่น้องไหนพี่น้องไอ้น็อตไอ้น็อตเนี่ยไอ้น็อตเนี่ย
อ้าว
นั่นอ่ะ
เฮียไม่ได้ปิดห้อง
จะแตกอยู่เมื่อกี้เนี่ยตาย
เฮ้ยฮัลโหล
โอเคโอเค
ได้แต่บอกกับเพื่อน All my brother ถามว่ามึงโอเค
มันเล่นแน่มันเล่นแน่
เลยหันไปถามมันเธอจะจำกันได้หรือเปล่ากูจะรอจนฟ้าสว่าง
มันอยู่ดาดฟ้าอยู่ดาดฟ้า
ที่กูเซ
ได้ได้เดี๋ยวขึ้นชั้นไอ้ตรงหน้าต่างให้
เดี๋ยวไปหาที่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
คำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหม Yeah เพื่อนบอกมึงลืมมันไปดีกว่า เก็บไปคิดมันก็ลำบากอีกไม่ช้ามันคงจะฟ้าสว่าง
ได้ปะ
เปิดหน้าต่างตอนที่คิด
เฮียขาดตัว
เอาไปสวรรค์มันโลกจะพาเราโคจรกลับมาพบ
ขาดตัว
กันสักวันหนึ่งจะไปดูคนที่อยู่ในความทรงจำคิดสมองตอนที่ปากอมควันเพราะไอ้คนคิดถึงว่าฉันได้ผ่านพ้นจะว่าลึกๆในใจเธอรู้แล้วมีบางอย่างตรงกันและชีวิตฉันดำดิ่งมาไสยศาสตร์มนต์ดำพูดอะไรไป
เฮีย เฮียวันนี้แม่งผม
พื้นดินและท้องฟ้ามันก็มีอาจลงทางเราก็ผิดทั้งหมดที่เกิดที่ตรงของฉันเป็นคนทำขอให้เธอนั้นได้ทำตามจุดประสงค์ขอให้ชีวิตเธอมีความสุขประสงค์ขอให้ทุกอย่างนั้นมันดี และมันจะดีกว่าในตอนอยู่กับผม
ผมเหลือค่าหรอ
มีแค่เรื่องของเราอีกเรื่อง
เดี๋ยวเราเจอกันเจ
ได้เลยวะ
เจ
หาหนึ่งหนึ่ง
พรุ่งนี้11 โมงมาเล่นเนาะ
หาหนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดครับ
ทำงานอะไรวะ
มาเล่นตอนเย็นอ่ะ
ทำงานอะไรทำงานอะไร
หาหนึ่งหนึ่งบวกเจ็ด
อะไรนะ
น็อตไปปะ
ซ่อมอะไร
ช่างเป็นหมดอะ
นอตไปปะ
จบที่เหรอ เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับผมเรียนรัฐศาสตร์แต่ทำเป็นไม่ใช่ครับ
นอตไปปะนอต
ไปไหน
หนึ่ง
กูจะไปแล้วอีก3 นาทีร้านปิดเนี่ย
โอเค
พรุ่งนี้
แย่มึงก็ร้านปิดตลอดแหละ
ร้านปิดจริงร้านเดียวร้านเดียวกูเนี่ยอยู่ร้านเดียวกูเนี่ย
เหี้ย
ฮะ เด็กเหี้ยอะไรวะ
แก
คืออะไรครับพูดถึงเรื่องอะไร
เอาว่าไอเด็กที่นี่มันรวยจังวะที่เล่น S6 กับพี่อ่ะอ๋อยิงกับน้องให้มันรู้มือไง แต่อ๋อว่าอายุทำไมไม่มันจะหมดตั้งแต่แรกๆแล้วส่วนมากคนที่เสียพี่2-3เซตมันไม่มาต่อไง มาเล่นดิน้องเอ็งมาเล่นที่อะไรน่ะ
อะไรกูเล่นเป๊ะอยู่มึงก็ใจเย็นดิวะ
มึงก็เล่นให้เสร็จก่อนก็ได้น้องโดนพี่ตบอีกหัวร้อนอยู่นะ
อะไรพี่เอาคลิปกูไปลงเหรอ
ไม่ได้ลง
ไม่เหลือดิกูดูคลิปไม่จบอย่าให้กูไปย้อนดูนะแล้วถ้ากูเจอกูเมื่อไหร่นะตาย
ก็ว่าเถอะ ตายเลยมึงตายเลยมึง สติสติสติ เราต้องรักแฟน
ดูแฟนเรา
แฟนเราพ่อ
เป็นไม่กี่ครั้งที่เธอมาบอกว่ารักแล้วก็ฝันดีฉันก็แค่กลัวเธอจะไม่รัก
เอ้ยอยากเล่น
คนไม่ดีให้เธอลองมองในตาของฉันช่วยมองมันเอาไว้ที่เพราะเธอน่ะเปรียบเสมือนความหวังอยากจะ
ไม่เอาแฟนเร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 า แม็กซิกยังวะ
ก็ปรับดิน้อง
กดเลย
กด F10 ซื้อแม็ก VSS VSS 20อ่ะเห็นไหม VSS 20ป่ะกดใช้อ่ะแล้วก็กดตัว I กดใช้อ่ะ
ได้ละได้ละ
เธอไม่ใช่เธอคนนี้คิดถึงเธอเหลือเกินจนอยากให้เธออยู่ตรงนี้
มีแฟนป้องกันด้วยนะลูกแม่บอก
ปกติแล้วต้องป้องกันหน่อย
ฉันแค่อยาก
แล้วพี่เจ็ดป้องกันไหม
ใส่เธอไม่รู้กี่รอบแต่เธอบอกว่าไม่เป็นไรแต่เต็ม
คนล่าสุดนี้ใช่
ว่าภายในใจของเธอนั้นมันจะร้อนสักเท่าไรจะอยู่ตรงนี้สัญญาจะไม่จาก
พูดหน่อยเดือดตลอดเลยนะเราอะ
ควรป้องกันตัวเอง save ตัวเราเลย
ไม่เอาไม่รู้จัก
ไม่ผ่านแล้วน้องให้จะทำอะไร
ทำอะไร ไปถุงอะนะ โอ้อย่ามามั่วอย่ามามั่วพี่พี่อะสองจุดแปด
ก็ต้องทำกับผู้หญิง
มีแค่เพียงคำพูดคำเดียวที่ฉันจะบอกว่า
อะไรผมมาถึงพี่อะ เฮ้ยเอาจะไล่ทำไม
ตอนนี้ได้อยู่กับเขาก็ได้แต่หวังว่าเธอจะอยู่ตลอดไป
ไม่เคย
เธอเคยทำ
เคยแดกสุดเด็ก
ที่ไหนฉันลอกมา
อย่าไปกินใช่พี่
ขอกอดเป็น
ไม่เขาเอามาให้ลอง
กินได้นะแต่อย่าไปกิน
เขาเอามาให้ลองเฉยแล้วผมบอกไม่เอาไม่เอาไม่อร่อย
ไม่ขมนะเว้ยถ้าแรก
ผมตีเลยพี่อะ
ๆส่วนมากมีแต่โค้ดเฟส
ในตอนสุดท้ายคงไม่ได้บอกไปรู้สึกข้างในมันแตกสลายทั้งที่อ่อนไหว
ดูไพรเวท
แค่คำว่ารักยังดูกระจอกไปเธอบอกไปคุยกับสุดที่รักของตัวเธอก่อน
ไม่ใช่ไพรเวทไม่ค่อยลงคนเรามันดูจากภายนอกไม่ได้ต้องดูจากภายใน
แต่ผมชอบคนข้างหล่อเขาไม่ค่อยแต่งหน้า
ไอ้เหี้ย
ชอบธรรมชาติ
ไม่เกี่ยว
เอาไม่กูชอบคนแบบไม่แต่งหน้าก็สวยอะ
มึงจะมองอย่างนั้นไม่ได้เว้ยมึงจะมองอย่าง
อุ้ย ไอ้เจอไป
ไม่เกี่ยวหรอก
เนี่ย
แล้วเองรักเขาเองจะมองพี่ทำไมล่ะใช่ที่ไหน
เออกูรู้
มองมึงมองอย่างนี้เว้ยถ้ามึงคบกับเขาแล้วเขาไม่นอกใจมึงอะถือว่าโชคดีละ ถ้าเขานอกใจมึงอะเองจะหน้าสวยแค่ไหนอะ ส่วนมากคนที่แบบไม่นอกใจมันยิ่งได้ให้มันไม่จะไม่สวยแต่เขาก็ เสียโชคดีมันก็เอาอยู่แล้ว มึงจะเอาปืนมาทำเหี้ยอะไรมันกดต่อยมันเปิดได้นะมันเป็นอะไรมันไม่กด
ไม่ต่อยอะต่อยไม่ได้
ต่อยได้เวลาถือแค่โล่ถือแค่ยามามันก็ต่อยได้
ลองละ
มันบอกว่ามึงกับมิ่งเหมือนเอาของ100ตัวละตาคาคีเหี้ยก็มึงอะ แต่มันไม่กลัวนะเวลามันเล่นเวลามันเจอคนเก่งๆอะมันชอบ แต่เวลาเจอคนเบ้อๆอะมันเล่นแค่สองตามันก็ไปแล้ว แต่เวลาเจอคนแบบว่าฝีมือเท่ากันอะมันเล่นอยู่ตลอด ลองถามได้นะถ้าไม่เชื่อพี่ไม่นั่งโม้หรอก ต่อเซตละ200 300มันไม่เล่นอ่ะ มันมาประจำไอ 5G ถ้าเจอคนมีของเหมือนกันมันก็อยากลองถูกปะล่ะ นาคีมันพูดว่ามันไม่โง่หรอกแต่หลังคลิปด่ายับเลยแหละ <laughs>
ดีจ้ะ
เล่นฟีฟ่าแล้วชั่วโมงนึงเราไปเหรอ วันนี้ไปทำงาน
เฉย
เอ้าไอ้เหี้ยกูไปทำงานกูอยู่ตรงไหนเนี่ยเฉยพ่อมึง
นี่ทำงานด้วยเหรอ
มึงกะไม่ให้กูทำงานทำการเลยดิ ไม่กะไม่เอา
Come on, everybody, get on up. 'Cause you know we got to get it wrong. Mary J is in the spot tonight, and I'ma make you feel alright. Come on, baby, just party with me. Let loose and set your body free. Leave your situations at the door, so when you step inside, jump on the floor. Let's get crunk up on
In this dancery, we got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration
In this dancery, let's get it percolating while you're waiting. So just dance for me. It's only gonna be about a matter of time before you get loose and start to lose your mind. Cop you a drink, go ahead and rock your eyes. 'Cause we're celebrating no more drama in our lives. With the great track pumping, everybody's jumping. Go ahead and twist your back and get your body bumping. I told you leave your situations at the door, so grab somebody and get your ass on the
โดนนะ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 ปั๊มยา
Let's get it
ผมยังวะ
โดนนะโดนนะโดนนะ
in this dancery.
พี่เกิดรหัสอะไรอะหรือว่าไม่บอกแล้ว
ไปหนึ่งน้องไปหนึ่งไปหนึ่งน้องโอ้ยพี่มึงไหวไหมเนี่ย
เอากูถามกูก็ผิดไอ้เหี้ย
แป๊บนึงดีไอ้นี่อยู่ โปนะโปนะโปนะ เอาพี่ตายแล้ว โอ้อุตส่าห์ไล่กำลังมันเลย
Y'all, we don't need no
พี่โดนผมยิงอ้าวได้โดนผมนะบอกก่อนด้วย โดนผมนะโดนโดนนะโดนนะโดนนะ โดนนะโดนนะโดนนะ
All that BS outside. We gonna celebrate all night. All night. Fun tonight, no fight. Turn that great track way up high. Making you dance all night, and I got some real heat for you this time. It doesn't matter if you're white or black. Let's get drunk, 'cause Mary's back. Let's get it crunk up on up in this dancery.
โดนเที่ยหมาตายบ่อยนะบอกก่อนด้วย
So you got to dance for me.
ขอแบบเละๆเลย
เฮีย มาช่วยยิง เลย
เที่ยแม่งมีหมาตายอยู่
โอ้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 เดี๋ยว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  โอ้โห โอ้โห